ทางธรรม ไม่ใช่ทางโลก เฉพาะอย่างยิ่งทางพระพุทธศาสนา ทางพระ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะต้อง พิจารณาถึงหลักเกณฑ์ขนบประเพณี ของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นหลัก ของพระศาสนา และผู้ได้นำความรู้ และการดำเนิน ทุกวิถีทาง มาสั่งสอนโลกตลอดถึง พระสาวก ผู้ ประกาศศาสนาแทนพระพุทธเจ้าหรือช่วยพระภาระของพระพุทธเจ้าให้เบาลงในขณะที่ ยังทรงพระชนอยู่ หากว่าเราไม่พูดในแง่นี้ มัน ก็ไม่มีหลัก ที่จะให้ตรงตามหลักธรรมหลักวินัยหรือหลักศาสนา หลักธรรม ฉะนั้น ก่อนที่จะพูดไปในแง่ใด แง่เบื้องต้นที่พูดนี้ จึงลืมกันไม่ได้ การที่จะเห็นสมควรว่าเป็นรูปใดนั้น สำหรับเราผู้เป็นอาจารย์เอง ก็ยังไม่แน่ใจ ว่าสมควรจะให้รูปใดไปพระองค์ใดไปซึ่งเป็น ชาวอังกฤษ เพราะเวลานี้ต่างองค์ก็ต่างมาศึกษาอบรม เพื่อหาหลัก ธรรมหลักใจ อย่างน้อย ก็ทรงตัวได้ไม่เสื่อม ทั้งด้านปฏิบัติ ภายนอกทั้งด้านปฏิบัติภายใน คือศีลสมาธิปัญญา นี่เป็นหลักสำคัญของพระที่จะทรงตัวอยู่ได้ด้วยธรรมเหล่านี้ หากไม่มีธรรมเหล่านี้ปรากฏอยู่ภายในตัวเป็นหลักเกณฑ์บ้างเลย ก็จะเป็นทำนอง ที่ประกาศกันเรื่อยๆมา เอาพระไปประกาศที่นู่นสอนที่นี่ไปตั้งศาสนาที่ไหนก็ตั้งความเหลวไหลเหลวแหลกในสถานที่นั้นพร้อมๆกัน เราไม่อยากพบอยากเห็นเช่นนั้นเพราะผิดจาก ทางที่พระพุทธเจ้า พาประกาศ มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล อย่างที่ท่านเคยส่งพระธรรมทูตพระอะไรอะไรไปประกาศศาสนาทางนั้นทางนี้ ก็พอเป็นผิวเผินนิดหน่อยแล้วผลแห่งความไม่ดีก็ตามมาซึ่งมีน้ำหนักมากยิ่งกว่าผลดีที่ได้ อีกมากมาย นี่ก็ จะเรียกว่าประกาศศาสนานั้นมันก็ไม่สนิทใจ เรียกว่าประกาศความชั่วไปเสียดีกว่า ทีนี้ผู้ที่จะไปเป็นหลักเป็นฐานทางโน้นอย่างน้อยก็ต้องมีหลักมีเกณฑ์ ทางศีลสมาธิปัญญา การปฏิบัติมีรากฐานภายในจิตใจ เป็นที่แน่ใจตัวเอง นี่เป็นหลักสำคัญของการจะยังผู้อื่นให้มีความเชื่อความเลื่อมใส ขึ้นมา เพราะ ตนประพฤติตนเป็นแม่เหล็ก เครื่องดึงดูด จิตใจของตนได้ดีแล้วก็เป็นเครื่องดึงดูดบุคคลอื่นได้ด้วยความจริงที่ตนประพฤติปฏิบัติและเคยรู้เห็นมา หากมีแต่ความจำเฉยๆจำได้ หมดทั้งพระไตรปิฎก มันก็มีแต่ความจำไม่มีความจริงตกค้างอยู่ภายในจิตใจบ้างเลยอันนี้ก็ ไม่สามารถที่จะยังตนให้มี หลักมั่นคงภายในจิตใจได้และ ไม่อาจที่จะยังผู้อื่นให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสถึงความจริงนั้นได้เพราะตนไม่มีความจริงมีแต่ความจำ คนอื่นก็จะพลอยจะจำไปตามๆกันเลย ในหลักเกณฑ์ของศาสนาหรือหลักเกณฑ์แห่งความมุ่งหมายที่เราตั้งเอาไว้มันก็จะล้มเหลวไปหมด เพราะฉะนั้นการที่จะชี้ว่าองค์ใด เป็นผู้สมควรจะไปอยู่ ในอังกฤษได้ นั้น อาจารย์เองจึงไม่กล้าที่จะยืนยันได้เพราะท่านที่มาอยู่นี้แม้จะเป็นชาวอังกฤษท่านก็กำลังอบรมศึกษาเพื่อหาหลักเกณฑ์ภายในจิตใจ อยู่ตลอดมา หากว่าท่านมีหลักเกณฑ์เป็นที่แน่ใจ ตนเองจะทรงตัวไว้ได้ ข้อวัดปฏิบัติที่เคยประพฤติปฏิบัติมา และภายในจิตใจมีความตั้งมั่น อยู่โดยหลักธรรมอย่างน้อยสมาธิ และปัญญาแม้จะไม่เป็นขั้นละเอียดก็ตาม เป็นสมบัติของตนโดยเฉพาะจากการปฏิบัติของตน นั่นก็ยังจะพอ ยังผู้อื่นให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสได้ และตนเองก็ทรงตัวอยู่ได้ด้วย หลักธรรมอันนี้และ ประพฤติปฏิบัติตนต่อไป ด้วยความมีหลักมีเกณฑ์ นี่เป็นหลักใหญ่ หากจะส่งกันไปสุ่มสี่สุ่มห้าอยากได้พระแล้วก็เอาไปเอาไป แล้วเวลาถ้าเกิดความไม่ดีงามมานั้นมันจะเกิดขึ้นจากพระผู้ที่ ถูกนิมนต์ไปนั่นแหละหนีไม่พ้น เพราะครั้งพุทธกาล ร้อยทั้งร้อย พระพุทธเจ้าก็สั่งสอนพระองค์เป็นศาสตร์ สมควรเป็นศาสดาได้แล้วจึงสั่งสอนผู้อื่น อันนี้เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า โดยลำดับลงมาก็พระสาวก อย่างน้อยเป็นพระอริยบุคคล พระองค์ท่านจึง ส่งไปประกาศศาสนาเพราะเห็นแล้วว่าท่านเหล่านี้เป็นผู้แน่นอนต่อ ธรรมต่อวินัยไม่เสื่อมเสียแม้จะไม่เกิดประโยชน์เพียงไรก็ตามท่านผู้นี้ก็ตั้งตัวได้อยู่เสมอไม่เอ็นเอียงไปตามโลกธรรมทั้งหลายและไม่ยังตนและศาสนาที่เกี่ยวข้องกับตนอันเป็นส่วนรวมนั้นให้ เสื่อมเสียไปได้ นี่เป็นหลักของพระพุทธเจ้า ที่นำศาสนาออกประกาศสอนหมู่ชนท่านทำอย่างนี้ ทีนี้หลักธรรมหลักวินัยนั้นก็คงเส้นคงวาที่จะสามารถยังผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้ได้ เห็นมรรคเห็นผลเห็นความมั่นคงของจิตใจเช่นเดียวกับครั้งพุทธกาล หากว่าเราได้พยายาม ประพฤติปฏิบัติตัวของเราให้มีความแน่นหนามั่นคงขึ้นไปโดยลำดับ แล้วเราก็ควรจะมีหลักใจ เป็นที่แน่ใจต่อตนได้แล้วก็เป็นที่แน่ใจในการจะอบรมสั่งสอนผู้อื่นให้เป็นไปได้ตามกำลังแห่ง จิตของตน นี่เราแน่ใจ ถ้าตนของตนไม่มีหลักใจ สมาธิก็ได้ยินแต่ชื่อจำได้แต่ชื่อ ปัญญาก็จำได้แต่ชื่อ ศีลก็จะกลายเป็นรุ่มๆดอนๆไปเพราะหลักจิตไม่ดีแล้วจะมีแต่การแนะนำสั่งสอนคนอื่นไปโดยลำดับ ก็เลยกลายสอนคนอื่นแล้วลืมคือมองข้ามตนไปเสีย ตนก็เลยจะเละเทะไปหมด นี้เมื่อตนเละเทะซึ่งเป็นรากเหง้าสำคัญ ที่อยู่กับตน นี้เป็นความเละเทะแล้ว คนอื่นก็หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ นั่น อันนี้ก็ไม่ใช่ของดี จึงควรพิจารณาด้วยดี การเห็นใจกัน ความสงสารกัน มนุษย์เราละเป็นที่หนึ่งเพราะได้เรียนอรรถเรียนธรรม พอเข้าใจท่านเข้าใจเรา ทำไมจะแยกกันออกได้ล่ะแยกกันไม่ออกระหว่างฆราวาสกับพระ ในเมื่อมีคุณงามความดีที่พอจะแนะนำสั่งสอนกันได้มากน้อยแล้ว ก็ ต้องสั่งสอนกันไป แต่อย่างไรตัวต้องเป็น ตัวประกัน นี่เป็นหลักสำคัญของการประกาศศาสนา ถ้าเอาขนแต่ความจำไปสอนกัน นี้เรื่องราวมันก็ไม่ค่อยได้อะไร ภายในจิตใจ ไม่นานก็เหลวไปเหลวไปเรื่อยๆแล้วก็เลวไปเลย งั้นเราไม่ต้องการความเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นอาจารย์เองจึงไม่กล้าจะชี้ ว่าองค์ไหนเห็นสมควรองค์ไหน อย่างหนึ่งก็ให้ท่านผู้นั้นชี้เอง ด้วยเหตุผลของตน ว่า ตนเป็นผู้สมควรจะไปแนะนำสั่งสอนคนอื่นได้เพราะเหตุนั้นๆนี้พร้อมที่จะฟังอยู่เสมอ ถ้าหากยังไม่แน่ใจแล้ว ตัวเองนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่จะยังผู้อื่นให้รับประโยชน์ได้ จากตนจึงควรสนใจตนให้มีความแน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้น แล้วนำความแน่นหนามั่นคงนี่แหละ ไปเป็นตัวยืน ในการแนะนำสั่งสอน พุทธบริษัท จะเป็น ผลเป็นประโยชน์มาก คำว่าศาสนาเจริญนั้น เจริญด้วยการปฏิบัติ เจริญทางด้านจิตใจ ไม่ใช่เจริญด้วยการศึกษาเราเรียนแล้วจำกันได้ สอบเป็นปริญญาเท่านั้นเท่านี้จนกระทั่งจบพระไตรปิฎกว่าศาสนาเจริญไม่ใช่เป็นแต่เพียงความจำเจริญ แต่จิตใจไม่ ได้โผล่หัวขึ้นมา จาก สิ่งกดขี่บังคับคือฝ่ายที่ต่ำนั้นแม้แต่น้อยเลยอย่างนี้จะเรียกว่าศาสนาเจริญไม่ได้ คำว่าศาสนาเจริญต้องเจริญที่ใจมีความสว่างกระจ่างแจ้งรู้จักเหตุจักผลมีความหิริโอตตัปปะ ละอายกลัวต่อบาปกรรมทั้งหลายด้วยความเห็นจริงภายในจิตใจ จากการประพฤติปฏิบัติของตนนี้เป็นที่แน่ใจ เรียกว่าศาสนาเจริญ ความต้องการศาสนาเจริญตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาก็ต้องการแบบเดียวกัน นี้ ไม่ใช่ต้องการศาสนาเจริญด้วยความจดจำได้เฉยๆอันนั้นใครๆก็เรียนได้จำได้แม้แต่เมืองอังกฤษคัมภีร์ก็มีเยอะ ไม่อดอยากไม่จำเป็นจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเมือง กับครูบาอาจารย์หรือเมืองนั้นเมืองนี้ที่ท่านปฏิบัติดีคำว่าท่านปฏิบัติดีก็ต้องเล็งถึงผลที่ท่านพึงได้รับด้วย ฉะนั้นในระยะนี้จึงพูดเพียงแค่นี้ก่อน แล้วให้ท่านปัญญาอธิบายให้ ท่านทั้งหลายเหล่านี้ฟังและต่อไปมีอะไรแล้วค่อยสนทนากันไปเรื่อยๆท่านปัญญา เทปจะดับก็ได้
ถ้าพูดแบบอื่นก็คนอื่นอาจจะบ่นเขาครับ อย่างนั้น เขาบอกว่า เรื่องอังกฤษของเราสำคัญที่นี้ ก็พูดว่าถ้าอาจารย์ชา จะ พยายามเชิญสองและ ที่นั้นและจะ และพระ มหานิกายจะไปที่นั้นหลายองค์ครับ จะเหมือนว่าเขาจะ ไม่ให้พระธรรมยุทธ์ไป ผสมกันได้ครับนั่น แล้วก็กลัวว่า ถ้าอย่างนั้นทั่วไปจะเป็น พระสงฆ์สองแผนกสอง พวกอย่างที่เมืองไทยนี่ครับ และที่อังกฤษมันจะขึ้นคล้ายกับที่เมืองไทยนี่ครับ ก็รู้สึกว่ามันดีกว่าถ้ามีแค่อันเดียว
อันนั้นก็เป็นเรื่องของอังกฤษจะพิจารณาเองนะ เรื่องความจริงท่านก็พูดให้ฟังแล้ว
ครับ
นั้นอย่างที่ผมพูดก็พูดให้ฟังแล้วอย่างนั้น
ครับ
ท่านเข้าใจแล้วที่พูดนี้
ครับ
อันนั้นจะเอากี่คณะหรืออะไร ก็แล้วแต่ทางโน้น ทางนี้ไม่ได้ว่าอะไร พูดให้ฟังตามความจริง ความจริงมันเป็นอย่างนั้น ว่าไงพูดกันจะต้นเลย ถ้าสมมติว่าทางโน้นไปแล้ว ก็ไม่รับทางนี้ใช่ไหมเมื่อว่าไม่ใช่รับไม่ได้แต่ทางนี้ก็ไม่ไปเนี่ยมันก็ยากอะไร มันก็ไม่เห็นยากอะไรนี่ ความดีคนดีเรารับได้ทั้งนั้นแหละมีกี่คนยังรับได้ได้แต่ลูกของเราเกิดมากี่คนเรายังเลี้ยงมันได้ ครูบาอาจารย์เป็นพระไม่ว่าคณะไหนแต่เป็นดีแล้วทำไมจะ ปฏิบัติกับท่านไม่ได้รับท่านไม่ได้ พิจารณาที่ตรงนี้ จะมีกี่นิกายท่านดีก็รับท่านได้เป็นอะไรไปเรื่องสังฆกิจสังฆกรรมเป็นหน้าที่ของท่านเป็นเรื่องของท่านต่างหาก ไม่ใช่เรื่องของเราที่จะไปได้รับภาระมากมายก่ายกองพอที่จะ เกิดปัญหาวุ่นวายขึ้นมาอย่างนี้ เมืองไทยนี่ก็มีสองนิกายท่านก็อยู่ของท่านได้ ท่านเห็นเป็นอะไรกัน ชาวอังกฤษมีความต้องการ อย่างนั้นก็เข้าใจว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนี่ พ่อลูกพ่อมันเกิดพ่อมันลายลูกมันก็ต้องลาย ว่าไง เหมือนอย่างเสือนี่ ไทเกอร์ เกิดขึ้นมาลูกมันก็ลาย แล้วพ่อลายแล้วลูกไม่ให้มันลายเนี่ย อันนี้ออกไปจากเมืองไทยเมืองไทยก็มีทั้งธรรมยุทธ์มีทั้งมหานิกายแล้วไปทางโน้นจะไปลบล้างออกหมดให้มีแต่อันเดียวอันเดียวจะเอาอะไรก็ เอาหรือว่าเอาผ้าไปรวมกันเอาผ้าไปมัดคอติดกันอย่างนี้ถ้ามันไม่ใช่กบไม่ใช่เขียดไม่ใช่หนูพอจะไปมัดคอติดกัน เมื่อท่านไม่สมควรท่านจะไปท่านก็ไม่ไปใช่ไหมถ้าทางโน้นไม่ยินดีท่านก็ไม่ไป ถ้าทางโน้นยินดีท่านก็ไปทีนี้กายก็ไม่มีปัญหาอะไรชื่อขึ้นชื่อว่า ความดีแล้วผู้ดีแล้วแน่มันก็มีเท่านั้นเอง เอาความดีเท่านี้จะมีกี่นิกายมันก็ดีเป็นไรไปอันไหนที่ มันขัดพระวินัยที่จะมันจะเป็นไปไม่ได้ก่อนเราตั้งใจเป็นพุทธบริษัทแล้วนี่ก็เราก็อย่าเอาไปให้มันขัดสิอันไหนมันขัดแน่ มันก็เท่านั้นเอง อันไหนมันสะดวกตามหลักพระวินัยเราถือพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิเราก็เดินตามนั้น ลูกเรากี่คนเรายังเลี้ยงได้เรายังดูได้ ว่าไงทำไมพระเพียงสองนิกายจะเข้ากันไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้รับไม่ได้ฮะ เอ้าตอบ พูดให้ฟัง
Ajahn says that
ยังไงยังแม่ฟังดู เขาที่ว่ายังแม่ ก็มันความจริงนี่เว้ย
if bhikkhus are living together in the right way and they're living with
ยังไงมีข้อค้านตรงไหน ที่ว่านี่ มีที่ขัดแย้งตรงไหนที่ผมพูดให้ฟังนี่
Have you got
สงสัยตรงไหน
any objections to that? <laughs>
มีสงสัยตรงไหน ฮะ
ที่ฉันขอประทาน ทำความเข้าใจคือหมายความว่าเท่าที่ฉันเข้าใจเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ใช่หรือเปล่าใช่ไหมเจ้าคะ ที่ท่านอาจารย์ว่าเมื่อกี้เนี่ย คือว่าคล้ายๆกับว่าก็อังกฤษสังฆทรัสเนี่ยก็เหมือนพ่อแม่ล่ะจะเลี้ยงลูกก็มีลูกอย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมว่า แล้วความว่าทั้งมหานิกายธรรมยุทธ์ ก็ถ้าดีเท่ากันอะไรเท่ากันเหมือนกันหมดเนี่ยมันก็อยู่กันได้แต่ว่า จะไปเกี่ยวยุ่งกับเรื่องสังฆกรรมเกิมท่านทำไมอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เรื่องนั้นเป็นเรื่องของท่านต่างหาก
ไอ้นั่นเป็นเรื่องของท่าน ถ้าท่านไปครบสี่องค์ท่านก็ทำปาติโมกข์กันไปถ้าท่านไปไม่ครบสี่องค์ท่านก็ไม่ทำปาติโมกข์แล้วเวลาที่ทำปาติโมกข์ก็ไม่ต้องมีใครมาเห็นมาดูมันเป็นเรื่องอินไซต์ เพราะงั้นก็อาจจะเป็นความคิดที่ดีก็ได้ที่ว่าจะได้ไปแสดงให้ปรากฏว่าถ้า พระวินัยถึงกันดีเท่ากันจริงว่า ธรรมะดีเท่ากันจริงปาติโมกข์เล่มเดียวกันจริงๆเนี่ยเป็นอันหนึ่งเดียวกันได้เราไปแสดงที่เมืองอังกฤษให้คนไทยขายหน้าใช้เข็ดกันก็ดีเหมือนกัน ดิฉันนึกว่างี้
ว่าไงล่ะลงกันว่าไงล่ะ พูดแล้วที่ลงกันว่าไง พวกสภาหนูเราน่ะลงว่าไง
ค่ะท่านสุเมโทก็แปลแล้ว
พวกเรานี่เป็นพวกสภาหนู ไม่ใช่สภาแมว <laughs> แล้วว่าไง
ท่านสุเมธว่า เรื่องคุณเซนทรีพูดแต่เข้าใจว่า
คุณเสริมศรีท่านสุเมโทแปลให้คุณเสริมศรี
เขาแปลแล้วก็ได้พูดเรื่องนั้น
ได้พูด
ว่า เรื่องสังฆกรรม เข้าใจว่าในเมืองไทยนี้ ถ้ามีพระ ธรรมยุทธ์ไปที่มหานิกายวัดหรือมหานิกายไปที่ธรรมยุทธ์ ก็ไม่ควรจะร่วมกันทำสังฆกรรมครับ และ ได้มา ผู้ใหญ่ที่ ถ้ามีหลายพระหลายองค์อยู่ที่วัดแล้วก็ พระ พวกอื่นไปที่นั่น เขาจะแสดงบริสุทธิ์ครับ ทำอย่างนั้นนั่นเป็นวิธี
ใช่ ใช่
และเขาเข้าใจว่าท่านอาจารย์พูด เรื่องพระธรรมและปฏิบัติ ก็อยู่กันได้และไม่มีอะไรขัดข้อง แต่เรื่องสังฆกรรมอย่างนั้นก็นั่น จะเป็นเรื่อง พวกนี้และพวกนั้นครับ
แต่ถ้าหากว่าเรามีธรรมจริงๆมันก็มีปัญหาอะไร ที่คำว่าพระวินัยเนี่ยก็คือจะมีคนผิดคนถูกมีคณะนั้นคณะนี้เข้าไปเกี่ยวไปข้องไปยุ่งกันอยู่นั่นน่ะสิ อันนี้ที่มันเป็นปัญหาอยู่นี่นะ ในเมืองอังกฤษก็ไม่ใช่มีแต่เมืองอังกฤษเท่านั้น และเมืองไทยก็ยังต้องไปเกี่ยวข้องกันเมืองอังกฤษต้องอาจจะมาเกี่ยวข้องกับเมืองไทยอยู่นี่ วัดนั่นวัดนี่นั่น วัดนี้วัดธรรมยุทธ์วัดนั้นมหานิกาย นี่แหละตรงนี้คงเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ท่านรักษาเป็นส่วนใหญ่ไว้นี้เพื่อ รักษาส่วนใหญ่นั่นเอง คุณหญิงว่าไงไหนนะไปไหนคุณหญิงอ่ะ
อยู่นี่อะค่ะ ฉันจำ
ฮะ
คือว่าบางทีเราไปเข้าใจว่าคน จะดีเหมือนกันบางทีมันก็ไม่เหมือนกัน
นั่นแล้วตรงนั้นเรื่อง
ไม่ทราบ แล้วทีนี้ตอนนี้มันก็ลำบาก
เรื่อง คือว่าคือมันไม่มีเฉพาะเพียงเท่านั้นมันยังจะเกี่ยวมาจากทางโน้นเกี่ยวมาจากทางนี้
มันเกี่ยวจากหลายทางนะคะ
หลังจากหลายทางเข้ามาทั้งสองคณะนี่ใช่ไหมล่ะ
หลายทางด้วยกัน แล้วทีนี้มันจะมายุ่ง
คณะใดคณะหนึ่งก็จะต้องเข้ามาประสานอย่างนี้แล้วจะปฏิบัติยังไงที่นี่ ก็ยุ่งกัน ท่านรักษาไว้นี่เพื่อส่วนใหญ่นั่นเอง ที่ท่านว่าไว้นี่เหมาะแล้วที่ท่านทำไว้แล้วนะเหมาะแล้ว
ยุ่งได้ทีหลังนะคะยุ่งได้ทีหลัง
ยุ่งได้ที่หลังยุ่งที่หลังได้ ท่านทำไว้นั่นเหมาะแล้ว อันนี้มันไม่ยุ่งนี่ ก็เพียงเท่านั้นอย่างที่ว่าใช่ไหมล่ะมันไม่ยุ่งถ้าเป็นอย่างนี้มันจะยุ่งภายหลัง
ถ้าเป็นจริงๆดีจริงก็ไม่ยุ่ง
ครับ
ที่ท่านทำไว้นั้นผมว่ามันเหมาะแล้ว ท่านคุณหญิงเห็นด้วยไหมที่ว่านี่ เพราะ
Just a human being เนี่ย
มันจะไม่มีเพียงเท่านั้นที่
can't be sure.
ในลอนดอนก็ดีใช่ไหมทางนี้มันก็จะไปนี่ก็จะไปทางโน้นก็จะมา
เจ้าค่ะ
ครับครับ
แล้วไม่ทราบว่าใครเป็นใคร
ครับ
แล้วจะมายุ่งทีหลัง
มันไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น
อันนี้ มันจะยุ่งทีหลังที่ท่านทำไว้เป็นแผนกแผนกนี้มันเหมาะแล้วสนุกปฏิบัติใครในหน้าที่ของใคร
นี่เข้าใจเจ้าค่ะ
ตาม กฎตามคณะของใครก็ให้ทำไปเลยแล้วมันสะดวกแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรเลยถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะยุ่งภายหลังแน่นอนทีเดียว ท่านทำนั่นเหมาะแล้วอาตมาภาพว่างั้น มันเหมาะ ธรรมดาพี่นาที่ผมว่านี้ เหมาะ เพราะมันจะไม่มีเฉพาะเท่านั้นนี่ จะยุ่ง
ผมรู้สึกว่ามันถ้ามี ผู้มีหลักธรรมครับที่ใช้ ก็อย่างนี้ก็ อาจจะ ไม่ถึงเป็นปัญหาใหญ่ครับ
ใช่ถ้ายังตั้งแต่ก่อนทั้งพุทธเจ้านะทั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้า มีอยู่นะมันก็ไม่ยากอะไรเลยพอพระ แตกสามัคคีกันปุ๊บนี่ก็แยกให้เป็นคนละนิกายไปเลยทันที นี่พอเข้ากันได้ในลงความเห็นในตามหลักธรรมวินัยเดียวกันพระพุทธเจ้าก็ให้เข้าร่วมกันทันทีนั่น พระพุทธเจ้า แต่ทีนี้เราไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่ไม่ทราบไง อำนาจที่จะเป็นไปอย่างนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้
ครับ
มันที่ตรงนี้เองที่ท่านคณะใหญ่ท่านทำเอาไว้แล้วมันก็เหมาะแล้วแหละ
ครับ
พระพุทธกาลมีนี่เวลาพระแตกกัน
ครับ
ระหว่างธรรมกถึกกับวินัยธรแตกกัน สองภาคในระหว่างนั้นเลย ไม่ทำสังฆกรรมร่วมกันเลย
ครับ
ต่างองค์ต่างคณะต่างธรรม
ครับ
เมื่อลงกันแล้วพระพุทธเจ้าเป็นผู้มาพิจารณาเรื่องอธิกรณ์ลงกันหมดแล้ว ก็รวมกันได้ครับทันทีนี่ พระพุทธเจ้านะ อันนี้เรามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก มันก็ไม่พ้นอย่างที่ว่าแล้ว
ครับ
มันจะวุ่นวายอย่างว่า ถ้าอย่างนั้นที่มันเป็นอยู่แล้วนี่มันก็เหมาะแล้วธรรมดาแล้ว
ครับ
ถ้าอาจจะไปทำอย่างนั้นเลยมัน เวลาเกิดความวุ่นวายมาทีหลังเราทำไง ก็เลยหาหลักที่ไม่ได้ว่า ใครเป็นอะไรเอา เลยไม่ทราบว่าใครเป็นอะไรแล้วยุ่งกันหมด
ครับ
แล้วใครจะว่าใครเป็นมหานิกายใครจะว่าใครเป็นธรรมยุทธ์ก็ยุ่งกันเลย
ครับครับ นอกจากวิธีจะยัดที่เป็นนิกายไม้ครับมาเนี่ย
ก็ นั่น
นั่น
มันก็มี ข้อตายตัวแล้วกฎวางไว้แล้วมันก็สะดวกแล้วอย่างทุกวันนี้หมออยู่แล้ว ปฏิบัติไปที่เรื่องของหลักธรรมหลักวินัยเพื่อมรรคผลนิพพานเอาไป คณะนั้นเป็นยังไงเอาให้ปกครองกันไป คณะนี้เป็นยังไงเอาปกครองกันไป ดีไม่ดีไม่ดีดุด่าว่ากล่าวกันไปลงฝึกทรมานกันไปหวดกันไปเครียดกันไปก็ได้คณะนั้นเหตุนั้นทำนั้นก็ได้นะ
ครับ
นี่ลูกของเราเนี่ยมีกี่คนเอาปกครองเอาว่าเอานี่ลูกของเรามีกี่คนปกครองกันเอา มันสะดวกเหรอ อย่างนั้น พอมาเข้ากับให้ลูกสองแม่มาอยู่ด้วยกันก็ยุ่งกันแล้วไม่ทราบว่าใครจะมาตัดสิน เอาแม่นั้นมาตัดสินก็ว่าลูกเราถูก เอาแม่นี้มาตัดสินก็จะลูกเราถูกทีนี้ตกลงก็ยุ่งกันใหญ่ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
สงครามครับ
นั่นมันสงครามนะ มันเป็นอย่างนั้นที่ท่านทำไปแล้วมันเหมาะแล้วผมว่า ผมก็มีที่ค้าน เพราะมันมีอย่างนั้นแล้วจะทำไง นะถ้ามันไม่มีเรามาทำให้มีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันมีอย่างนั้นแล้ว แต่ที่เวลาเราสมมติเราจะรวมนั้นเราจะรวมด้วยเหตุใดเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถรวมไปแล้วมันก็จะยุ่งเนี่ย มันไม่พ้นยุ่งแล้วเมื่อมันไม่พ้นยุ่งแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้มันไม่ยุ่ง ก็อย่างนี้ดีกว่าเนี่ย เมื่อเราเทียบทั้งสองอย่างนี้มันอย่างนี้มันดีอยู่แล้ว เราพูดตามเหตุผลนะเนี่ยเราไม่เข้าใครออกใครล่ะ ผมไม่เข้าใครออกใครงั้นล่ะ ผมพูดตามทางเหตุผล อันนี้ไม่เทศอะไรละเราพูดเพียงเท่านี้ก็พอสมควรนะ